ท่านเจ้าอาวาสวัดวัดหนึ่งเนี่ยบอกว่าถูกขโมยเนี่ยมาขโมยย่าม ของพระไป ท่านบอกว่าย่ามที่ว่านี้มีมูลค่าประมาณสักห้าสิบล้านบาท
อืม
นะคำถามก็คือว่า
ห้าสิบล้านเลยเหรอ
ในย่ามเนี่ยมีอะไรถึงมีราคาแพงขนาดนี้
นั่นน่ะสิ โอ้โฮ
ในข่าวนี้มีคำตอบอ่ะดูนะ
มาก ค่ะ
เมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณสักบ่ายสามครึ่งมีเหตุสองโจรขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสวัดปากคลองนะอยู่ที่บ้านแหลมเนี่ยนะเพชรบุรีเนี่ยแล้วก็ก่อเหตุฉกย่ามของพระครูโสภิวัชระโรจน์อาชระโชตินะฮะท่านก็อายุแปดสิบสี่ปีท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดปากคลองอยู่ที่บ้านแหลมนี่นะ นะครับเนี่ยฉกย่ามท่านไป นะฮะท่านยังบอกว่านี่นะคนร้ายมีสองคนนะ คนหนึ่งเนี่ยขึ้นมาบนกุฏิเลยเข้ามาพูดคุยขอดูพระเครื่องอาตมาอีกคนหนึ่งเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์รออยู่ที่ทางขึ้นบันไดของกุฏินะครับและก็คนที่มาขอดูพระเครื่องได้ฉกเอาย่ามที่วางอยู่ด้านข้างของท่านน่ะและก็รีบวิ่งลงจากกุฏิแล้วก็ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์ที่พวกเนี่ยจอดรออยู่หลบหนีไปทั้งสองคน ท่านเจ้าวาดนี่บอกอย่างนี้บอกว่าในย่ามเนี่ย นะครับในย่ามนี่นะมีเหรียญพระเครื่องชื่อดังของเมืองต่างๆเป็นจำนวนมาก อัดอยู่ในย่ามเลยเอกสารสำคัญก็มีเงินสดก็มีมูลค่ากว่าห้าสิบล้านบาท นี่ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้ นะครับคนก็ตกใจตาโตเลยโอ้โหเนี่ยพระเครื่องรุ่นไหนอะไรยังไง
ค่ะ อืม
นะครับที่มีมูลค่ามากกว่าห้าสิบล้านบาททีนี้อ้าวเดี๋ยวก่อนจะเฉลยนะมันมีความคืบหน้าเรื่องนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้คือเหตุเกิดนู่นเลยนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้ตำรวจไปจับกุมหนึ่งในสองโจรได้ที่ร่วมกันก่อเหตุเนี่ยครับขโมยย่ามใส่พระเครื่องของท่านเจ้าอาวาสนะออกไปคนแรกที่ถูกจับเนี่ยชื่อว่านายอภินันท์ศรีบุญญารักษ์ชื่อเล่นว่าหนึ่งอายุสี่สิบหกปีใส่เสื้อเขียวเนี่ยนะครับไปจับได้ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่ของตำบลวังตะโกอำเภอเมืองเพชรบุรีเนี่ยนะครับของกลางเป็นเหรียญพระเครื่องจำนวนสามเหรียญและก็กรอบพระเจ็ดกรอบและก็เสื้อแขนสั้นหนึ่งตัวที่สวมใส่ในวันก่อเหตุนี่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 มีอยู่สามเหรียญว่าอย่างนั้นเถอะ จากการสอบสวนเนี่ยนะครับนายอภินันท์หนึ่งในผู้ก่อเหตุให้การว่า ตัวผมเนี่ยนะ ไม่ได้เป็นคนลงมือก่อเหตุฉกย่ามของท่านเจ้าอาวาสนะเป็นเพียงแค่รับจ้างขี่รถ ให้กับนายเต้ย
ค่ะ
นี่ โยนไปให้นายเต้ยละนายเต้ยเนี่ยเป็นผู้ก่อเหตุโดยตัวเขาเนี่ยบอกว่าได้รับค่าจ้างเป็นเงินในการขับรถเนี่ยสองร้อยบาทซึ่งเนี่ยผมเนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับท่านเจ้าอาวาสเลย ไม่รู้ว่านะท่านมีพระเครื่องอยู่ในย่ามเลยกระทั่งนายเต้ยเนี่ยได้ไปฉกย่ามของพระออกมาก็รีบพากันหลบหนีแล้วก็เอาพระเครื่องที่มีอยู่ในย่ามมาแบ่งกันนะฮะและก็แยกย้ายกันแต่เมื่อผมเนี่ยได้นำพระเครื่องไปขาย ปรากฏว่าคนรับซื้อบอกว่าเป็นของปลอมทั้งหมดเลยเออเป็นของปลอมทั้งหมดเลยนะฮะผมก็เลยขายตามสภาพเขาให้เท่าไหร่ก็เอาว่าอย่างนั้นกระทั่งหลบหนีแต่ก็ถูกจับกุมจนได้อ้าวฟังเสียงเขาหน่อยผู้ก่อเหตุครับ
อืม ผมไม่ได้ขึ้นไปเอาครับ
เอาเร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 าไปได้ไงไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าหลวงพ่อมีพระนะ
เขาจ้างผมให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นเพื่อนครับ ผมอยู่ข้างล่างครับ แต่เขาเป็นคนเอาลงมาครับ
เอาเราไม่ถึงเจาะจงไปวัดปากคลองอะ
เขาคงจะรู้จักกับหลวงพ่อละมั้งครับ
ใครอะ
อีกคนนึงนะฮะ
เหรอ
ครับ
ที่ไปด้วยอะเหรอ
ครับผม ก็โดยส่วนตัวแล้วผมไม่รู้จักหลวงพ่อ
เนี่ยอภินันท์ศรีบุญญารักษ์เนี่ยบอกเลย หลังจากที่ได้รับแบ่งนะครับพระเครื่องจากอีกคนผู้ก่อเหตุนายเตอร์เนี่ยเอาพระไปขาย
ค่ะ อืม
คนรับซื้อบอกว่าเฮ้ยของปลอมหมดเลย
ค่ะ
อของปลอมบอกว่าอ้าวให้เท่าไหร่ก็เอาว่าอย่างนั้นก็ตามสภาพว่าอย่างนั้นเถอะสุดท้ายก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะส่วนนายเต้ยนะผู้ต้องหาอีกคนเนี่ยตำรวจกำลังจะไปตามมา
อืม อืม
เออเอามาดูซิว่าพระที่เอาไปเนี่ยของจริงหรือของปลอม
ค่ะ
นะครับทำไมบอกว่าท่านเจ้าว่าบอกว่าเนี่ยราคามากกว่าห้าสิบล้าน
ห้าสิบ ล้านเลยนะโอ้โฮ
ใช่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 